สวัสดีครับ คนเลาะหิม Channel ครับ
ไม่รู้ใครสูบ
สูบปลาครับพี่น้อง
ใครสูบน้ำก็ไม่รู้
มื้อที่สอง
ใครสูบน้ำ
มื้อแรก เอา เก็บปลาบ่อ บ่แล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นมื้อที่สองเนาะที่มาสูบเนาะ ได้เอาเครื่อง Honda ครับมาคอยมา มาทยอยขึ้นใส่เครื่องท่อพญานาคเนาะ มื้อนี้ก็เรือเรือบ่หลายครับพี่น้องเรือประมาณนี้ ประมาณนี้ละ เรือ แต่ว่าวังนากัดวัง มองเลิกครับ คาดว่าสิมีป่าอยู่โอ้เสียงดังพี่น้อง เสียงเครื่อง Honda กับเครื่องคูโบต้าเนาะ ที่ตะป่าพี่น้อง อยู่ในป่า ปลาตอง ปลาตองปลาดุก โอ้โหตัวนี้ พ่อใหญ่ตัวนี้ สองโลกว่า โอ้โหปลาหลายปลาหลายพี่น้อง มีแต่ปลาตอง ปลาตองไก่ ปิ้งปลาเนาะ
ว้าย ใครเคยปิ้งปลาเสื่อมคือบ่มาปิ้งวะ
กินปิ้งปลาอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้แต่ว่าปิ้งปลากด ปลากดกับปลาเสื่อม ปลาอันนั้นปลาเสื่อมเด้อเอิ้นปลาเสื่อมอันนี้
มีแต่ปลาคุณภาพ
ปลามีแต่ปลาแซ่บๆเด้อมื้อนี้ มื้อวานนี้ปิ้งปลาปลาข้อใหญ่เนาะ ปลาข้อใหญ่กับปลาดู มื้อนี้ก็ปิ้งอยู่ครับปลาดูปลาข้อปลาดูก็ปิ้งแต่ว่า เอาปิ้งปลานี่อีกพี่น้องเฮามาหลายคนเนาะมันยันบ่พอกันกินเด้ พี่ปลาปลากดก็ได้โอ้ย โอ้ยพี่นะปลาเสื่อมกำลังปิ้งเลยครับพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเที่ยงพอดีเที่ยงได้มื้อนี้แห้ง มันมันบ่หลายเนาะมองมองงมบ่หลายนะมองงมเอาปลาบ่หลาย กินข้าวเที่ยงพอดีครับเที่ยงกว่าพอดีกะสิสุก สุกก็มาจากบ่ายบ่ายโมงกัน พอดีหิวเนาะ ปิ้งปลากินข้าวเที่ยงครับพี่น้องครับมื้อนี้ ปิ้งปลาข้อปลา ปลาดู ปลาเสื่อมปลากดพี่น้องเบิ่งนี่พุ่นล่ะโอ้ย เป็นตาสวนปิ้งปลามาเด้อครับพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ มาตอนนี้ยังทันครับ น้องครับพุ่นล่ะ ปลาข้อโอ้ย ตัวใหญ่ขนาดโลโลกว่าเด้ตัวนี้ก็ได้ ประมาณโลครึ่งปลาตัวนี้ โอ้ย อุดมสมบูรณ์ครับ บ้านคนละหิม สุดยอดเลย ปลานี่ ปลาโทษพุ่นล่ะ
เขาจะอ่อนเด้
ไม่ปิ้งนี่
จะอ่อนจะอ่อน
สอนปิ้งปลาครับพี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นล่ะ
น้ำมันย้อยซั่วๆ
เออพี่น้องเอ้ยมาเหลือมันเป็นเต๋อกระเดียกกระดอกเกิดมาไม่เคยเห็นอันนี้
ตัวนี้สองกิโลได้ปิ้งกิน ปันพี่ปันน้องกิน
เห็นเทื่อแรก
น้องแซว
ความเห็นเทื่อแรกเด้อปลาข้อใหญ่ปิ้งปลานี่ค่ะดูห้องนาค่ะ
ปลาโถ ขนาดแซ่บแซ่บครับพี่น้องครับ
ว่าเมื่อยว่าซั่น
ผู้นั้นกลัวมาจนมามึงอ่างาบอ่างเงยผู้นั้น
ไม่เขียงเนาะเขาจะปิ้งแบบนี้แหละปันเขาเจ้ากิน
ตู้
ปั่นป่า
จัดการ
ถึงเวลาปั่นป่า เออเออเออ
เอาให้ คนนี้นะแม่บอกมวยเอาให้อีกนะจักตัว ตัวสองตัว
โอเค
นี่เอาตูน
เอาไม่ตอกห้อยเหงือกเลยหมอหมด
นี่นี่เอากระตากูนี่น้อยมาให้อุตู้ใส่สักก่อนนี่แต่กระตาอันใส่ซิ่งนี่เออผู้เดียวนะอุ้ยกี้ผุนอันหนึ่งหันพอดีละบัดนี้หันห้าหันเออใส่ละอุตู้ยังอีกสองหันตัวใดอันนั้นหลายแกก็ใส่สามไปเลย
นี่ ปลาเนาะปลาคอปิ้งกิน ปันพี่ปันน้องกินเรือแต่ปลาตองพี่น้อง
อืมปันพี่ปันน้องกินให้ได้คู่คู่คู่คน
ปลาตอง ปลาตองก็จะสิไปเอ็ดหยังกินดอกปลาตองก็ได้ เป็นลูกชิ้น
เอ็ดลูกชิ้น
เอ็ดหยังก็เอ็ดโลด
ลาบลาบเหนียวเนาะ
เอาตัวใส่มือยังจับ เออ
เอาบักข้อใหญ่ให้
เออมันน้อยเจ้าก็เอาใส่ให้เราสี่ เออใส่สี่ไปเลย นั่นละ เอาไปมาเริ่มต้นตัวอีกี้มาบัดนี้เออเริ่มต้นมาเลย เริ่มต้นมาเลย ใส่รถสี่ห้าบุกเจ้าก็จับใส่จับใส่มันสิแล้วไว้
ม่วนกุ๊บพี่น้อง
เออนั่นละเอาบัดนี้จับใส่อันนี้บัดนี้เออ จูไข่แน่กระจูก็มีนี่ตู้
บ่ได้ขายเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีไปซื้อ
เอาหันอุ้ยตู้ไปทอดพุ่นเลย
บ่มีไปซื้ออีหลีได้ปลาข้อปลาดุก บ้านคนเลยหิมบ่มีไปซื้อเลย อยู่ทางใดก็มีเพิ่นว่า ซื้อก็คันว่าขายก็โอ้ยโลละยี่สิบ สามสิบบาทพี่น้องมันบ่เป็นตาขายก็เลยปันพี่ปันน้องกินซะ
เอาห้าแล้วหกแล้ว
ผู้ใดมา
เอานี่เอาใส่ของอุ้ยตู้นี่ยัดใส่
ร่วม มาอันนั้นนำกะ
เอาบัดนี้เจ้าจับใส่น้ำแทนเจ้าหันพก
ปัน
ยังยังอยู่สามคนหัน
อืม สุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ
ใส่อีกตู้นึงก็พอแล้วประตูเออเอา
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมหลายๆครับ
ใส่ตู้ใดก็ใส่ใส่ไปเลย
พบกับ พบกันใหม่
ไปน้อยสามคอกึบมาใส่ให้มาอุ้ยในหันเทเข้าไปในในมันจะออกอีกแล้วหัน
น้องคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้พอสำนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมอีกครั้งหนึ่งครับ
อาบน้ำแล้วบ่อยากบายเลยเด้เขาซิมมือ
สวัสดีครับ